ธาตุน้ำไพ่บอกว่า พยายามที่จะมีความสุขพยายามที่จะสร้าง โดยสร้างความสุขสร้างความรักโดยที่ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะยินยอมเหมือนกันนะครับผมคือพยายามที่จะ สร้างโมเมนต์ของความรู้สึกดีๆให้ต่อกันแล้วก็เป็นกรณีแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าทั้งคู่มีความต้องการพอๆกันนะครับผม นะพยายามที่จะสร้างเติมเต็มให้มีความสุขให้มีความรู้สึกว่า พออกพอใจของคู่ทั้งสองคน กรณีนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ ความพยายามไม่รู้ว่าพยายามทั้งคู่ ด้วยกันหรือพยายามแบบไหนแต่ดูจากภาพแล้วก็คือน่าจะเป็น พยายามที่จะสร้างให้มันอยู่ในโหมดของมีความสุขมีความสนุกสนานไปด้วยกันนะครับผม นะฮะพยายาม ไม่ใช่เป็นการปีนไม่ใช่เป็นการเขย่งความรู้สึกหรือใดๆทั้งสิ้นแต่มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ดื่มด่ำ เต็มที่แล้วดื่มด่ำแล้วโดยที่ทั้งคู่พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันซะมากกว่า ทั้งคู่กำลังจะช่วยสาน ฝันช่วยพยุงความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับผม ฟิลมันมาบอกว่า นะ ช่วยกันเต็มที่นะครับผมอารมณ์แบบว่าประคับประคองความรู้สึกให้มันถึงจุดที่ต้องการนะครับผมเป็น feel ที่ เขาเรียกว่า ใช้คำพูดว่า ฉ่ำเลยก็เหมือนก็ได้นะใช้คำพูดว่าฉ่ำรักเลยก็ได้นะครับผมแต่เป็น feel ที่แบบว่า โรแมนติกออกจะแนวโรแมนติกเป็นผู้ใหญ่หน่อยนึงนะครับผม ไม่เหมือนกับชาวราศี ชาวธาตุไฟเนาะแต่อันนี้มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับผมค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่าดื่มด่ำ เอาความโรแมนติกเข้ามาเอาความเป็นอีโรติกเข้ามานะครับผมแต่ดูแล้วก็คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับผม feel มันออกมาทางเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ อาจจะมีอะไรที่มัน ในความเป็นผู้ใหญ่อาจจะมีองค์ประกอบ อันโน้นอันนี้อันนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาร่วมด้วยก็ได้แต่ feel มันบอกว่าช่วยกันเต็มที่ดูแลกันเต็มที่พยุงความรู้สึกพยุงอาการไปให้มันถึงที่สุดของจุดนั้นๆนะครับผมอาจจะมีองค์ประกอบโน่นนี่นั่นมาช่วยนะครับผมแต่ก็อย่างว่าในความเป็นผู้ใหญ่เนาะมันก็มีอะไรต่อมีอะไรมีประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมีอุปกรณ์หรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ทั้งทุกคนมีความรู้สึก เหมือนกันต้องการที่จะตอบสนอง ความต้องการพอๆกันมันก็เลยพยุงแล้วก็เลยพยายามพยุงพยายาม ให้มันถึงจุดที่ที่สุดของมันนะฮะ ดีนะ ดีนะ โอเคนะ นะครับผมยังไม่มีกรณีแทรกยังไม่มีกรณีมือที่3ยังไม่มีกรณีไม่มีกรณีแบบว่า แตกหักแยกย้ายหรือข้อพิพาทในระหว่างคู่ทั้งสองคนมีแต่ความดื่มด่ำความรักความแน่นแฟ้นนะครับผม